สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMind ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักโลกยานยนต์ในมุมที่ลึกขึ้น หรูขึ้นและน่าสนใจกว่าที่เคย ถ้าคุณชอบรถยนต์ระดับพรีเมียมเทคโนโลยียานยนต์และเรื่องราวเบื้องหลังรถหรูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความสำเร็จและรสนิยมระดับสูงรถคันนี้คือ Rolls-Royce coupe สีทองสุดหรูที่สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนรถคันนี้ก็ถ่ายทอดความพรีเมียมออกมาอย่างชัดเจน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความสง่างามแบบคลาสสิกที่ผสมผสานกับความทันสมัย ตัวถังสีทองเงางามสะท้อนแสงได้อย่างไร้ที่ติ เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างประณีต ทุกสัดส่วนมีความสมดุลดูทรงพลังแต่ไม่แข็งกระด้าง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่เอกลักษณ์เฉพาะของ Rolls-Royce ที่ให้ความรู้สึกภูมิฐานและน่าเกรงขาม ไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มองจากด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจรดด้านท้าย ล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ระดับสูงสุด เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือบรรยากาศแห่งความหรูหราที่แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไป ห้องโดยสารของ Rolls-Royce เปรียบเสมือนเลานอกส่วนตัวหนังแท้คุณภาพสูงถูกหุ้มในทุกจุดที่สัมผัสได้ การเย็บตะเข็บทำอย่างประณีตในระดับงานศิลป์ แผงคอนโซลหน้าและแผงประตูถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน ตำแหน่งที่นั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร ทุกการเคลื่อนไหวให้ความรู้สึกผ่อนคลาย พื้นที่ภายในกว้างขวางโปร่งโล่งทำให้ทุกการเดินทางเป็นช่วงเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง พวงมาลัยให้สัมผัสที่นุ่มแต่มั่นคง แผงหน้าปัดแสดงข้อมูลอย่างชัดเจน ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับดีไซน์คลาสสิกได้อย่างลงตัว ระบบต่างๆถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแต่ยังคงความหรูหราตามแบบฉบับ Rolls-Royce ด้านหลังของห้องโดยสารยังคงความหรูหราไม่แพ้ด้านหน้า เบาะนั่งหลังออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือการนั่งพักผ่อนในทุกช่วงเวลา Rolls-Royce ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่เป็นประสบการณ์เป็นการแสดงออกถึงตัวตนของเจ้าของ รถคันนี้สะท้อนถึงความสำเร็จความใส่ใจในรายละเอียดและรสนิยมที่เหนือระดับทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นด้วยความพิถีพิถัน ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบไปจนถึงการประกอบขั้นสุดท้าย สีทองของตัวรถไม่ได้เป็นแค่สีสัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความโดดเด่นและความแตกต่างรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพียงแค่จอดอยู่เฉยๆ ก็สามารถดึงดูดทุกสายตาได้แล้ว ในโลกของยานยนต์ระดับหรู Rolls-Royce ยังคงเป็นแบรนด์ที่ยืนอยู่เหนือกาลเวลา ไม่ตามกระแสแต่สร้างมาตรฐานของตัวเอง และรถคันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญานั้น สำหรับใครที่หลงใหลในรถยนต์หรูรถระดับตำนาน หรืออยากเข้าใจว่าทำไม Rolls-Royce ถึงเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไปวิดีโอนี้คือคำตอบที่ชัดเจนรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคน แต่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่เข้าใจคุณค่าของความสมบูรณ์แบบ MotorMind อยากพาทุกคนมองรถยนต์ในมุมที่ลึกกว่าแค่ความแรงหรือความเร็ว แต่คือเรื่องราวแนวคิดและประสบการณ์ที่รถแต่ละคันมอบให้กับเจ้าของ ก่อนจะจบวิดีโอนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวรถหรูรถยนต์ระดับพรีเมียมและเรื่องราวยานยนต์แบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าของ MotorMind เพราะโลกของรถยนต์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณอยู่อีกมาก สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMind ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักโลกยานยนต์ในมุมที่ลึกขึ้น หรูขึ้นและน่าสนใจกว่าที่เคย ถ้าคุณชอบรถยนต์ระดับพรีเมียมเทคโนโลยียานยนต์และเรื่องราวเบื้องหลังรถหรูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความสำเร็จและรสนิยมระดับสูงรถคันนี้คือ Rolls-Royce coupe สีทองสุดหรูที่สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนรถคันนี้ก็ถ่ายทอดความพรีเมียมออกมาอย่างชัดเจน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความสง่างามแบบคลาสสิกที่ผสมผสานกับความทันสมัย ตัวถังสีทองเงางามสะท้อนแสงได้อย่างไร้ที่ติ เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างประณีต ทุกสัดส่วนมีความสมดุลดูทรงพลังแต่ไม่แข็งกระด้าง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่เอกลักษณ์เฉพาะของ Rolls-Royce ที่ให้ความรู้สึกภูมิฐานและน่าเกรงขาม ไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มองจากด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจรดด้านท้าย ล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ระดับสูงสุด เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือบรรยากาศแห่งความหรูหราที่แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไป ห้องโดยสารของ Rolls-Royce เปรียบเสมือนเลานอกส่วนตัวหนังแท้คุณภาพสูงถูกหุ้มในทุกจุดที่สัมผัสได้ การเย็บตะเข็บทำอย่างประณีตในระดับงานศิลป์ แผงคอนโซลหน้าและแผงประตูถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน ตำแหน่งที่นั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร ทุกการเคลื่อนไหวให้ความรู้สึกผ่อนคลาย พื้นที่ภายในกว้างขวางโปร่งโล่งทำให้ทุกการเดินทางเป็นช่วงเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง พวงมาลัยให้สัมผัสที่นุ่มแต่มั่นคง แผงหน้าปัดแสดงข้อมูลอย่างชัดเจน ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับดีไซน์คลาสสิกได้อย่างลงตัว ระบบต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแต่ยังคงความหรูหราตามแบบฉบับ Rolls-Royce ด้านหลังของห้องโดยสารยังคงความหรูหราไม่แพ้ด้านหน้า เบาะนั่งหลังออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือการนั่งพักผ่อนในทุกช่วงเวลา Rolls-Royce ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่เป็นประสบการณ์เป็นการแสดงออกถึงตัวตนของเจ้าของ รถคันนี้สะท้อนถึงความสำเร็จความใส่ใจในรายละเอียดและรสนิยมที่เหนือระดับทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นด้วยความพิถีพิถัน ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบไปจนถึงการประกอบขั้นสุดท้าย สีทองของตัวรถไม่ได้เป็นแค่สีสัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความโดดเด่นและความแตกต่างรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพียงแค่จอดอยู่เฉยๆ ก็สามารถดึงดูดทุกสายตาได้แล้ว ในโลกของยานยนต์ระดับหรู Rolls-Royce ยังคงเป็นแบรนด์ที่ยืนอยู่เหนือกาลเวลา ไม่ตามกระแสแต่สร้างมาตรฐานของตัวเอง และรถคันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญานั้น สำหรับใครที่หลงใหลในรถยนต์หรูรถระดับตำนาน หรืออยากเข้าใจว่าทำไม Rolls-Royce ถึงเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไปวิดีโอนี้คือคำตอบที่ชัดเจนรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคน แต่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่เข้าใจคุณค่าของความสมบูรณ์แบบ MotorMind อยากพาทุกคนมองรถยนต์ในมุมที่ลึกกว่าแค่ความแรงหรือความเร็ว แต่คือเรื่องราวแนวคิดและประสบการณ์ที่รถแต่ละคันมอบให้กับเจ้าของ ก่อนจะจบวิดีโอนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวรถหรูรถยนต์ระดับพรีเมียมและเรื่องราวยานยนต์แบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าของ MotorMind เพราะโลกของรถยนต์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณอยู่อีกมาก